คณะก้าวหน้าคว้าชัยเลือกตั้ง 38 อบต.ธนาธรเชื่อการเมืองไทยยังมีความหวังเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ที่อาคารอนาคตใหม่ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า แถลงข่าวผลการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.โดยระบุว่า คณะก้าวหน้า ส่งผู้สมัครทั้งหมด 196 แห่งทั่วประเทศ ได้รับชัยชนะ 38 อบต.คิดเป็น 19.4% ของจำนวนที่ส่งทั้งหมด โดยจำนวนนี้อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 53 ปี และมีผู้ที่อายุน้อยที่สุด 35 ปี ซึ่งเพิ่งผ่านเกณฑ์ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบต.ได้ นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าทุกการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลง